การสร้างแจกันนะครับ แล้วก็จะใช้เครื่องมือ Rectangle นะครับ วาดรูป แนวตั้งครับ ในลักษณะแนวตั้งอย่างนี้นะครับผม วาดสี่เหลี่ยมได้แบบนี้แล้ว ได้แบบนี้แล้วก็ใช้เครื่องมืออาร์ตนะครับ กดกลับก็ Ctrl Z นะครับ เราใช้มุมบนแบบนี้นะฮะ เป็นปากครับ ปากของแจกันนะครับ แล้วก็ส่วนตรงกลางก็จะเป็นโค้งๆแบบนี้ครับ แล้ว ปรับตรงฐานด้วยนะครับ สร้างตรงฐานขึ้นมาอย่างนี้ครับ ก็จะได้ ลักษณะของ แจกันครึ่งซีกครับ ใช้เครื่องมือ Eraser ครับ ลบส่วนเกินออกนะครับผม นี่ก็จะได้ประมาณนี้ครับ จากนั้นใช้เครื่องมือ Circle ครับ สร้างเป็นรูปวงกลมตรงฐานนะครับ แล้วก็ใช้ select ตรงขอบให้เป็นสีน้ำเงิน แล้วเลือก Entity Info ปรับช่อง Segment เป็น หนึ่งร้อย นะครับผม จากนั้นใช้เครื่องมือ Follow Me นะครับ ลากวัตถุ หมุนรอบวัตถุให้ได้เป็นรูปทรงแจกันแบบนี้นะครับ ต่อมาใช้เครื่องมือ Offset นะครับ สร้างปากของแจกันขึ้นมาครับ เป็นเส้นคู่ขนานแบบนี้นะครับ ใช้เครื่องมือ select คลิกตรงวัตถุ แล้วก็ลบส่วนของปากออกได้เลยนะครับ เครื่องมือ Ctrl Z ก็คือเครื่องมือย้อนย้อนกลับ ถ้าเราทำผิดเราก็สามารถย้อนกลับได้นะครับ ด้วยเครื่องมือ Ctrl กด Ctrl ค้างแล้วก็ Z ต่อมาแล้วก็ใช้เครื่องมือ Line นะครับ เพื่อวาด ส่วนฐานครับ ตรงก้นนะครับ ปิดรูมันไว้นะฮะ ประมาณนี้ แล้วก็ใช้เครื่องมือ Eraser ลบส่วนเกินออก มาที่ Paint Bucket นะครับ แล้วก็เลือกสีตามที่เราต้องการได้เลยครับ อยากได้เป็นลายไหนก็ สามารถเลือกตามใจเราชอบได้เลยครับ มีหลากหลายสีเลยนะฮะ ผมยกตัวอย่างผมจะใช้สีนี้ก็แล้วกันครับ อ่า ก็จะได้ สวยงามครับ